ครับผม วันนี้จะมารีวิวตัว ไฮโวลต์อินเวอร์เตอร์นะครับ อันนี้ก็ปรับปรุงใหม่นะครับ ก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับกระแส ตัวปรับโวลต์ตัวปรับเฮิร์ตนะครับ ปรับเฮิร์ตอยู่ตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไปใกล้มากไม่ได้เดี๋ยวไฟดูดเรา ตอนนี้ก็ไฟเข้านะครับ ไฟออกไฟเข้าไฟออก in out ง่ายๆนะครับ ไฟจากโซลาร์เซลล์เข้าด้านซ้าย ไฟออกด้านขวา นะครับ ตอนนี้ปรับโวลต์มาไว้ที่ 242 โวลต์ เรามาดูไฟของโซลาร์เซลล์กันนะครับ ไฟของโซลาร์เซลล์อยู่ที่ 280 กว่าโวลต์นะครับ ไฟ DC นะครับ อันนี้เราก็เสียบปลั๊กเอา แต่ถ้าจะให้จ่ายกระแสได้เยอะนะครับ เราก็ควรจะ ต่อสายลงมานะครับ โดยตรงโดยผ่านคัทเอาท์นะครับ วันนี้ก็จะทดสอบกับตู้เชื่อมนะครับ ซึ่งเชื่อมเหล็กบางๆนะครับ เหล็กบาง นี่ก็ปรับไว้ที่ประมาณ 50 ครับ ตู้เชื่อม ถ้าเหล็กหนาก็คงไม่ได้นะครับ เหล็กหนาก็น่าจะ ทำไปอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ลองดูนะครับ มันถ้ามันได้จังหวะมันแล้วก็ลวดร้อนพอ นะครับ ก็จะสามารถเชื่อมได้เพราะเราปรับไว้แค่50เอง ครับ ถ้าเขาได้จังหวะเขาแล้วเขาก็จะเชื่อมได้ ถ้าเหล็กบางๆก็ได้ครับ เหล็กหนาก็ไม่ต้องพูดกันละ อันนี้ใช้พลังงานโดยตรงจาก แสงนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ตัวไฮโวลต์ของเรานะครับ แดดจัดนะครับ แดดไม่จัดก็คงหมดสิทธิ์เหมือนกัน อันนี้พัดลมเริ่มทำงานแล้วครับ ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ ครับ ก็อุ่นๆ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ทนทานถาวรไฮโวลต์